ให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หรือว่าช่วยถอดผลโพลที่ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อยนะว่า หก พรรคกับโอกาสที่ได้เป็นรัฐบาลนี่มันบ่งบอกอะไรบ้างในช่วงปลายปีแบบนี้โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่นำมาแบบ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ครับผมเอ่ออันนี้นะครับเอาเบื้องต้นก่อนเลยนะครับคุณอ๊อฟครับ
ครับ
เอ่อโพลนี้นะครับจริงๆตอนเราถามเนี่ยนะครับคืออย่างนี้ผมเห็นว่ามีช่วงนี้มันมีสสนะย้ายเข้าย้ายออกกันบ้างเลยนะแล้วก็มีคนชอบบอกว่าเดี๋ยวพรรคนู้นจะจับพรรคนี้กับพรรคนี้จะร่วมกับบานกับพรรคนี้เดี๋ยวพรรคนี้จะได้เป็นรัฐบาลพรรคนี้ได้เป็นฝ่ายค้าน
ครับ อืม
คือโอ้โห มั่วกันไปหมดเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร นะครับนะ
ครับ
ผมก็เลยอ่ะถ้างั้นเอางี้กันให้ประชาชนเนี่ยเขาวิเคราะห์
อืม
ผมไม่ได้ถามความชอบความเชื่อความต้องการ
อืม
ผมถามให้ประชาชนช่วยวิเคราะห์ว่า หกพรรคสำคัญเนี่ย โอกาสได้เป็นรัฐบาลมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับ ก็เน้นวิธีนี้แต่อย่างแต่อย่างไรก็ตาม คำตอบที่ได้เราก็ได้ทั้งกันในเชิงวิเคราะห์นะแล้วก็บวกผสมปนเปผมว่าผสมปนเปไปกับความเชื่อความชอบความชังผสมไปด้วยนะครับแต่แต่อาจจะน้อยกว่าความการวิเคราะห์นะครับเพราะว่าเพราะตอนเก็บข้อมูลเนี่ยผมให้ให้เจ้าที่บอก
อืมอืม ครับ
ประชาชนชัดเจนว่าอยากให้วิเคราะห์ว่าว่ามีโอกาสแค่ไหนประชาชนส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการวิเคราะห์นะครับ
ครับ
ทีนี้ผลออกมาเนี่ยก็ค้นพบว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับมีสูงสุดของพรรคเพื่อไทยเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือโอกาสเป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับรองมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นรัฐบาลแน่นอน
อืม
ถามว่าทำไมผลถึงออกเป็นแบบนี้ ผมเชื่อว่าคนมองจากกระแสพรรคเพื่อไทยณปัจจุบัน
ครับ
นะครับที่ไม่ว่าโพลไหนๆเนาะอาจจะเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเริ่มจากนิด้าโพลก่อนเมื่อตอนประมาณกลางปีที่อยู่ดีคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยก็วิ่งพรวดขึ้นมาเฉยเลย
อืม
นะครับดังนั้นโพลอื่นก็เริ่มมีคะแนนคล้ายๆเคียงกันก็คือคะแนนของพรรคเพื่อไทยมา หลายคนก็เริ่มมองว่าเออเป็นกระแสนะครับคนก็จะอาจเลยวิเคราะห์ว่า
อืม ครับ
ในเมื่อเป็นกระแสว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีสูงขนาดนี้ก็เป็นไปได้ว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะได้เป็นรัฐบาลเพราะตอนนี้เนี่ย
ครับ อืม
นะครับไม่มีใครทุกคนเวลาพูดถึงพรรคเพื่อไทยจะพูดอยู่สองเรื่อง
ครับ
เรื่องที่หนึ่ง แลนสไลด์
เออ
เรื่องที่สองไม่แลนสไลด์แต่เขาชนะ
<chuckles> เออชนะแบบไหนเท่านั้นเอง
อ่านะครับแต่เขาชนะก็คือพูดง่ายๆคือว่าโอกาสมาที่หนึ่งเนี่ยก็คงจะสูง แน่นอนนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
จะแลนสไลด์หรือเปล่าอันนี้ยังยัง ยังตอบไม่ได้หลายๆคนก็จะวิเคราะห์แบบนี้เมื่อเมื่อหลายคนมองภาพเป็นแบบนี้ก็เลยมองว่าอ่าถ้างั้น
อืม
เป็นไปได้สูงมากเลย ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้ เป็นรัฐบาล
ครับ
อาจจะร่วมกับพรรคนู้นพรรคนี้อะไรก็แล้วแต่
เอ่อ อาจารย์ผมผมถามแทรกนิดนึงนะฮะว่าอาจารย์คิดว่าปัจจัยที่มีผลมากๆกับความเชื่อของพี่น้องประชาชนที่ว่าเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะอาจารย์คิดว่ามีผลจากการที่คุณอุ๊งอิ๊ง
นะครับ ครับผมครับ
ซึ่งนามสกุลชินวัตรเนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็ไล่ลงพื้นที่หาเสียงขึ้นเวทีปราศัยมาโดยตลอด ป้ายเนี่ยบางคนบอกนึกถึงสมัยคุณยิ่งลักษณ์เลยนะ ที่จะเป็นนายกเนี่ย ป้ายเห็นคุณอุ๊งอิ๊งนึกว่าคุณยิ่งลักษณ์เลยอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าภาพของคุณอุ๊งอิ๊งว่าดูเหมือนแนวโน้มจะเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยมันชัดขึ้นหรือเปล่า และด้วยความที่นามสกุลชินวัตรคนก็เลยเหมือนเทคะแนนหรือว่าเชื่อว่าเพื่อไทยจะได้ อาจารย์ว่าเกี่ยวไหมฮะ
เอ่อที่เกี่ยวแน่ๆเลยคือเกี่ยวคำว่าชินวัตรแน่ๆนามสกุลคุณอุ๊งอิ๊งที่ว่ามีคำว่าชินวัตรอะนะ
อืม
นะครับเพราะอย่าลืมว่าสกุลนามสกุลนี้ยังคงขายได้ดีในกลุ่มภาคอีสานโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับคนก็อาจจะเชื่อว่าเหมือนกับเชื่อตั้งแต่ต้นแล้วว่าเอ้ยการที่
อืม
คุณทักษิณส่งคุณอุ๊งอิ๊งลงมาเนี่ยนะครับคงไม่ได้ส่งมาเป็นตัวประกอบหรอก
ครับ
นะครับและในขณะเดียวกันคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่เคยปฏิเสธใดๆนะว่าว่าจะไม่เป็น
เออ อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อพูดเหมือนกับเหมือนแบบอะไรนะเป็นอนาคตเดี๋ยวรอมติพรรครออะไรๆก่อนใช่ไหม
ใช่ๆ ครับ
การไม่ปฏิเสธเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆอะ
อืม
ว่าพร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกนะครับอันนั้นอาจจะเป็นประเด็นหนึ่ง
ครับ
นะครับนะแล้วโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่ อะไร คะแนนของพรรคเพื่อไทยนะครับ หรือว่ายิ่งของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเมื่อเดือนมิถุนาตอนทำ คะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ดีๆคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งก็พุ่งพรวดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ อืม
คนก็เริ่มเริ่มหันหน้าไปจับตามอง แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยข่าวกระแสแลนด์สไลด์แลนด์สไลด์ก็มาแรงมากว่าจะคุณทางพรรคเพื่อไทยก็ปั่นกระแสนี้มากจะต้องแลนด์สไลด์ต้องแลนด์สไลด์
อืม ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวแต่ละโพลที่ออกมาก็บ่งบอกว่า
ครับ
มาที่หนึ่งแต่ยังไม่แลนด์สไลด์
อื
นะครับ
ม ๆ ๆ
ฉะนั้นคนก็เลยวิเคราะห์ว่าอ่ะอย่างนั้นเป็นไปได้ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีโอกาส มากเลยที่จะได้เป็น รัฐบาล
ครับ
นี่คือสิ่งที่คนคนส่วนใหญ่วิเคราะห์ เกี่ยวกับเรื่องของพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับ
ๆครับ
พอมาถึงพรรคที่สอง
เออ
พรรคก้าวไกล
อา
พรรคก้าวไกลเนี่ยคนเนี่ยแบบครึ่งครึ่งกลางๆนึกออกไหมคุณอ๊อฟ กลุ่มหนึ่งก็บอกว่ากลุ่มหนึ่งก็บอกว่า
<chuckles>
เฮ้ยโอกาสเป็นรัฐบาลคงน้อยน่ะเพราะว่าเออคล้ายๆแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยมีบางนโยบายเนี่ยเป็นนโยบายนโยบายดงกระสุนตกเป็นสายล่อฟ้า
ครับ
นะครับนะในขณะที่อีกกลุ่มนึงก็บอกเฮ้ยโอกาสเป็นนโยบายเป็นรัฐบาลเนี่ยมากนะเพราะเนื่องจากว่าเอออยู่ร่วมกับพรรคฝ่ายค้านกับพรรคเพื่อไทยมายังไงซะเพื่อไทยเนี่ยไม่มีทางเลือกหรอกคงต้องเอาก้าวไกลเนี่ยเข้าร่วมรัฐบาล
อืม ครับ อือๆ
งั้นถ้าคุณออฟดูคะแนนในสองช่องกลางจะเห็นว่ามันสูสีกันมากระหว่างโอกาสเป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อยที่
ครับ ครับ
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับโอกาสเป็นรัฐบาลค่อนข้างมากที่
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
มันสูสีกันมากสูสีกันมาก
นี่ครับ เออ
นะครับ
คือ
ก็กลายเป็นว่าคนคิดสองฝั่ง
เออ แปลว่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้มันแปลกไหมอาจารย์สำหรับก้าวไกล คืออันนี้มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรดีฮะ มัน มันสุดขั้วเลยไหมฮะสำหรับก้าวไกลคือชอบก็ชอบสุด ไม่ชอบก็คือไม่ชอบสุด มัน มันพอจะบอกขนาดนี้ได้เลยไหม
เออจะจะบอกอย่างนั้นก็ได้นะครับจะบอกอย่างนั้นก็ได้ก็คือคนชอบก็ชอบจนแบบเอ่อ
อืม
อะไรล่ะ everything everything is good น่ะทุกอย่างดีหมดอะ
อืม
นะครับนะในขณะคนไม่ชอบก็บอกไม่มีอะไรดีเลย นะครับมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าผมผมมองคือตอนเราทำตอนทำโพลอันเนี้ยเราพยายามเน้นให้เขาวิเคราะห์เนาะเราไม่ได้เน้นถามความชอบแต่แน่นอนเรายอมรับว่ามันอาจจะมีเรื่องของความชอบความชังผสมกันมาบ้าง
ครับ ครับ อืม
อันนี้เราก็ต้องยอมรับข้อนี้นะครับว่ามันมีมีเข้ามาผสมบ้างนะครับฉะนั้นตัวโพลที่ออกมาเลยเนี่ยเราถึงจะได้เห็นภาพนะครับว่า
ครับ
คนถึงได้มองเป็นสองฝั่งเลย ฝั่งหนึ่งชื่อว่าเป็นรัฐบาล
อืมๆ
ค่อนข้างเป็นรัฐบาลได้มากอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อนข้างเป็นรัฐบาลได้น้อย นะครับก็จะแบบถ้าพูดถ้าพูดเอาตรงตรงกลางที่สูงสุดสองอันเนี่ยคะแนนจะสูสีกันมาก
ครับ อา
นะครับแต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่บอกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนอาจจะมองว่าพรรคเนี้ย คงเขาคงไม่ให้ได้เป็นรัฐบาลหรอกอะไรเหล่านี้เป็นต้น นะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือคือในกรณีของพรรคก้าวไกล
ครับ ครับ อ่ะขอต่อไปนะฮะ
นะครับ
ที่พลังประชารัฐเลยแล้วกันนะฮะ คือตอนนี้ เอ่อ ผมคิดว่าช่วงที่อาจารย์ไปสำรวจเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงที่ เอ่อ ภาพของพลเอกประวิตรเนี่ย แกน่าจะชัดขึ้นในของพลังประชารัฐว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปแน่ๆล่ะ
อืม
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาเนี่ย
ครับ
โอ้โห พลังประชารัฐโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นแน่นอน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือคนไม่เอาแล้วเหรอฮะ
คือคนคนเขาวิเคราะห์วิเคราะห์กันว่า
อืม
ว่าคือจริงๆพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับมีคะแนนนิยมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะ ก็อยู่ที่ประมาณเนี้ย แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณเนี้ยไม่ไปไหนหรอกนะครับนะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าคนที่ที่เหลือเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะสามารถได้เป็นรัฐบาลหรือไม่เขาอาจจะมองว่าเอ๊ะพลังประชารัฐเนี่ยมันคือพรรคแกนนำของขั้วรัฐบาลเดิมของพลเอกประยุทธ์ ฉะนั้น
ครับ
เขาก็เชื่อว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเกิดชนะขึ้นมามากๆเข้าก็เป็นไปได้ว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ ไม่จำเป็นต้องร่วมกับพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็ทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยต้องกลายไปเป็น
อืม
ฝ่ายค้านคือไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน อันนี้คือคือในมุมมองของของคน
ครับ
คนที่ตอบ นิด้าโพลนะครับมามาวิเคราะห์
อืม
แต่ถ้าถามในมุมมองผมนะคุณออฟถ้าข้อนี้ผมตอบนะครับ
ครับ
ข้อของพรรคพลังประชารัฐผมจะตอบว่ามีโอกาสเป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก
<chuckles> เพราะอะไรครับ เพราะสวหรือเปล่าฮะอาจารย์
เพราะ เพราะหนึ่งหนึ่งไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วสามารถรวมกับใครก็ได้
อ๋อ
ขยับซ้ายก็ได้ขยับขวาก็ได้
ครับ
สองอย่างที่คุณออฟพูดตอนต้นครับเรามี มีพรรคสองร้อยห้าสิบคอยหนุนหลังอยู่
<chuckles> ครับ
นะครับเมื่อมีพรรคสองร้อยห้าสิบหนุนหลังอยู่แน่นอน
เออ ๆ
นะครับพรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาล ก็ต้องการเสียงตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเสียงตรงนั้นมาจากไหนก็นี่ไงครับ
อืม
คนถือเสียง ของพรรคสองร้อยห้าสิบยืนอยู่ตรงนี้เองครับ
ครับอืมๆ
นะครับยืนอยู่ตรงหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ๆๆ ครับ
นะครับฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับ
อาจารย์ ครับ อืม ถ้า ถ้าอย่างงั้นขออนุญาตไปที่รวมไทยสร้างชาตินิดหนึ่งแล้วกัน อันนี้ผมถามตรงๆนะ ผมไม่แน่ใจว่า <tsk> มันจะเกี่ยวด้วยหรือเปล่าว่าเขาเป็นพรรคใหม่แล้วคนยังไม่รู้จักดีพอหรือเปล่าฮะ เขาก็เลยโหวตว่าเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะได้เป็นรัฐบาลแน่นอนถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ หรือมันเป็นเพราะเหตุผลอื่น
คือคือมันเป็นหลายเหตุผลเหตุผลที่หนึ่งก็คือพรรคใหม่อย่างที่คุณออฟพูดนะครับไม่มั่นใจว่าพรรคใหม่ขนาดนี้จะไปได้ขนาดไหนในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงที่เราเก็บข้อมูลก็เป็นช่วงที่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อืม
นะครับกำลังเผชิญกับปัญหาว่า นัดแล้วไม่มาเยอะ
<chuckles> ครับ
หรือหรือนัดแล้วแต่ยังไม่อยากมาตอนนี้ แล้วก็มีข่าวออกมาเยอะแยะไปหมดเลยว่าตกลงเหมือนจะมาหรือไม่มา
อ๋อ มีแต่ข่าว
ในขณะเดียวเออในขณะเดียวกันเราจะเห็นภาพอย่างหนึ่งว่า
อืม
กลับกลายเป็นว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยกลับ กลับกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนเข้าพรรคเยอะมากหลังจากพลเอกประยุทธ์ออกจากพรรคไปแล้ว
อืม
ยกเว้นยกเว้นภาคใต้เนาะนะครับถามว่า
ครับ
ทำไมถึงดึงดูดคนเข้าพรรคได้ดึงดูดอดีตสสเข้าพรรคได้ ก็เพราะพรรคนี้มีโอกาสเป็นรัฐบาลเกือบจะแน่นอน
ครับ
สสนักเลือกตั้งนะครับคุณออฟครับธรรมชาตินักการเมืองไทยเนาะ
ครับ
ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านจริงไหมครับ
อืม อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อไม่มีใครฝ่ายฝ่ายเป็นฝ่ายค้านทุกคนก็มองหาพรรคที่เป็นรัฐบาลแน่ๆก็คือพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
เราจะเห็นหลายๆบ้านที่ทำท่าจะไปไม่ไปอยู่กับที่หลายๆบ้านเริ่มย้ายเข้ามานะครับเพราะพรรคนี้เป็นรัฐบาลแน่นอนไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างรูปแบบใดก็ตาม
อืม ครับ
พรรคเพื่อไทยยังไงก็ต้องต้องการเสียงจากพรรคพลังประชารัฐ
อืม
เพราะต้องการ
ครับ
เสียงของพรรคสองร้อยห้าสิบมาช่วย
อื
นะครับ สมมุติว่า
ม
ฝั่ง ฝั่งรัฐบาลเดิมเกิดพลิกล็อก ได้คะแนนรวมมาแล้วเกินสองร้อยห้าสิบ
ครับ
พลังประชารัฐก็ยังเป็นรัฐบาลอยู่ดี
เออ
นะครับเป็นพรรคเป็นพรรคที่เรียกว่ามีแนวโน้มการเป็นรัฐบาลสูงที่สุดเลยเอางี้กัน
ครับ แต่
สูงที่สุดเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า เอ่อ มีโอกาสที่พลังประชารัฐกับเพื่อไทยเนี่ยจะจับมือกัน แต่ว่าผลโพลที่ออกมาเหมือนประชาชนเขาจะไม่เชื่อหรือเปล่าฮะ
ใช่คนแต่คนไม่เชื่อ คนจำนวนมากไม่เชื่อไม่เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
เออ
นะครับแต่ผมโอเคคนอาจจะมองว่าจะไปกันด้วยกันได้ยังไงบอยเป็นอุดมการณ์คนละแบบกันหรืออะไรยังไง
ครับ อืม
การเมืองไทยคุณออฟนะครับเราก็ศึกษากันมาระยะหนึ่งแล้วเนาะนะครับนะคุณออฟก็ศึกษามาตามอายุคุณออฟอ่ะผมก็ศึกษามาห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับนะ
ครับ ครับ ครับ
ผลประโยชน์ลงตัวทุกอย่างจบครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ถูกต้องครับ
ครับ
นะคุณบรรหาร นะครับกับกำนันสุเทพ
อืม
นะครับปราศัยอภิปรายไม่ไว้วางใจกันเนี่ยโอ้โหขุดต้นตระกูลมาด่ากันเลย
<chuckles>
ยังมาจับมือเป็นรัฐบาลกันได้
ใช่
มีคนบอกว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตีกันเรื่องกัญชาต่อไปจะทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวก็จับมือกันได้พอจะตั้งรัฐบาลผลประโยชน์ลงตัวทุกอย่างก็จบครับเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วแล้วไป
ครับ อื
เหมือนกัน
ม ๆ ๆ ๆ
พรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทยกับลุงป้อมเนี่ย ผมกลับมองว่า
ครับ
มันเป็นเป็นอะไรที่ต่อสายกันมาตั้งแต่หลังเลือกตั้งหกสองแล้ว
เหรอครับ ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรออาจารย์
คุณออฟครับทำไมลุงป้อมไม่โดนอภิปรายไว้ไม่ไว้วางใจเลยจนกระทั่งมาถึงครั้งสุดท้ายปีสุดท้ายหนึ่งหนึ่งค่อยโดน
อืม
ทั้งทั้งที่ลุงป้อมเนี่ยควรจะเป็นดินแดนกระสุนตกอะแต่กลับไม่เป็น
เออ ตอนนั้นก็มี drama อยู่นะครับ ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเรื่องลุงป้อมนะ
ใช่ไหมครับ ลุงป้อมรอดมาได้ยังไงตั้งสามปีมามาโดนเอาปีสุดท้าย
ครับ
ก่อนก่อนเลือกตั้งเดี๋ยวจะหาว่าเกี้ยเสียกันโดนสักหน่อยแล้วโดนดูตอนอภิปรายลุงป้อมครับมีประเด็นอะไรไหมครับผมยังหาประเด็นไม่ได้เลยอ่ะ
อืม <chuckles> อืม ๆ ๆ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ย นะอันนี้อันนี้ นะคุณอ๊อฟก็เป็นสื่อคงไปตีความกันได้เองอะ
ครับครับ
นะครับว่ามันน่าจะมีอะไรอยู่ข้างหลังบ้างหรือเปล่า
อืม โอเค นะครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยโอกาสเป็นรัฐบาลเนี่ยสูงมากสูงมากกว่าพรรคอื่นๆเลย
ครับ อืม
ถามมีคนถามว่าถามบอกว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยมีโอกาสไม่ได้เป็นรัฐบาลไหม
ครับ
ผมบอกมี
อืม
กรณีไหนรู้ไหมครับ ผมมองพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยถ้ามีการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับทั้งสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์รวมกันแล้วจะได้ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ แต่
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทย ไม่ไม่ระดมทรัพยากรทางการเมืองอย่างเต็มที่
อืม อืม
เพราะผมได้ข่าวมาว่าพรรคนี้เนี่ยนะครับพรรคไม่ค่อยระดมทรัพยากรทางการเมืองเท่าไหร่หรอก
อา
นะครับนะนะก็คือปล่อยให้ <laughs> ผู้สมัครไประดมกันเราเอง
เหรอครับ
นะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ในขณะที่พรรคอื่นๆระดมทรัพยากรอย่างเต็มที่
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้จำนวนสสทั้งปาร์ตี้ลิสต์เขต ต่ำกว่าสองร้อยเมื่อไหร่ก็ตาม
อืมจบเลย
คุณหมอชลน่านได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านอีกหนึ่งรอบครับ
<chuckles> โอ้โฮ อ้าว นะ อ้าว อาจารย์เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ ขออนุญาตไปที่ภูมิใจไทยกันหน่อยแล้วกัน ภูมิใจไทยเนี่ยผมคุยกันกี่รอบนะ
ได้
อาจารย์ก็จะบอกผมทุกครั้ง และผลโพลก็สะท้อนออกมาทุกครั้งว่า ภูมิใจไทยเนี่ยคะแนนนิยมในโพลไม่ค่อยจะดีเลย แต่โพลของซุปเปอร์โพลอาจารย์
ไม่ค่อยจะดีครับ
คุณอนุทินมาที่หนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ในความเป็นจริงดูเหมือนภูมิใจไทยนี่เนื้อหอมมาก อาจารย์มองภูมิใจไทยยังไงฮะ ณ เวลานี้
ภูมิใจไทยนะครับเอาไปว่าอย่างนี้กระแสพรรคสำหรับทางนิด้าโพลที่เราเคยทำมา กระแสพรรคภูมิใจไทยไม่ค่อยมี
อืม ครับ
นะครับค่อนข้างน้อยแต่ผมเชื่อว่าจะสามารถชนะการเลือกตั้งจากสสเขตได้เข้ามาเยอะพอสมควรแล้วดีไม่ดีอาจจะทะลุหกสิบเจ็ดสิบเก้าอี้
อืม
ถึงแปดสิบเก้าอี้ด้วยซ้ำไป นะครับถ้ารวมปาร์ตี้แล้วอาจจะได้ถึงประมาณ
ครับ
แปดสิบเก้าสิบ เก้าอี้นะครับเพราะว่าภูมิใจไทยเขา
อืม
นะครับกลยุทธ์เขาคือเขาไม่เน้นกระแสพรรค
อืม
เขาเน้นการหาตัวกิมครีม เข้ามาอยู่ในในพรรคนะครับพวกดาวฤกษ์ทั้งหลายแล้วให้ดาวฤกษ์เหล่านี้เอาตัวรอดเข้ามาให้ได้จากทรัพยากรทางการเมืองที่พรรคสนับสนุนอย่างเต็มที่
อืม ครับ อืม
นะครับฉะนั้นกลยุทธ์เขาเนี่ยเขาไม่สนใจกระแสพรรค นะครับแล้วอย่าลืมว่าคุณอ๊อฟนะครับผมเคยพูดมาไว้นานแล้วว่า
อืม
กระแสนะครับ ยังไงก็สู้ ทรัพยากรทางการเมืองที่แต่ละพรรคใช้เนี่ยไม่ได้หรอกครับ
อืม แม่ แต่ถ้า ถ้าพูดมาแบบนี้ก็แปลว่าผลโพลก็ดูได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็ดูได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม
ถึงเวลาตอนเลือกตั้งจริงนะผมก็คงจะทำโพลเหมือนกันแต่ว่าผมคงไปเน้นที่ตัวปาร์ตี้ลิสต์คงไม่เน้นเขต
ครับ
เพราะตัวเขตเนี่ยโอ้โหมัน
อา
vary มากมัน
ครับครับ
มีหลากหลายมากนะครับแล้วก็ทรัพยากรทางการเมืองที่ถูกนำมาใช้ในการ เอาชนะให้ได้ในแต่ละเขตนี่โอ้โหมันคงห้ำหั่นกันน่าดู
เออ งั้นผมถามอาจารย์แบบนี้แล้วกันว่าอาจารย์คิดว่าคุณอนุทินมีสิทธิ์เป็นนายกไหมฮะสมัยหน้า
ทุกคนมีสิทธิ์เป็นนายกครับเอางี้ทุกคนมีสิทธิ์เป็นนายกหมดเลยคุณอนุทินก็มีสิทธิ์เป็นนายกในกรณีที่สมมติพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาที่หนึ่งแต่ไม่แลนสไลด์แล้วสมมติได้ต่ำกว่าสองร้อยด้วยซ้ำไป
ครับ อืมอืม
นะครับ เกิดเกิดสมมุติว่าพรรคคุณอนุทินเนี่ยมาที่สองมาสักประมาณแปดสิบเก้าสิบอะ
อ่า
พรรคเพื่อไทยเกิดยื่นมือเข้าไปเลยล่ะ บอกนี่คุณเนวินคุณคุณอนุทินไปเรียนบอกคุณเนวินว่าเรื่องเก่าๆให้มันแล้วแล้วกันไป
โอ้ <laughs> มาจับมือกันดีกว่า
อ่า เอางี้ไหม คุณอนุทินเป็นนายกเอาไหม เดี๋ยวเพื่อไทยหนุน
อืม
ก็เป็นไปได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยห่างร้างจากการเป็นรัฐบาลมาตั้งแต่ปีตั้งแต่หลังการรัฐประหารปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
แปดปีกว่าแล้วนะครับ
อืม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  อืม อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ อ้าว เดี๋ยวประชาธิปัตย์ใจอาจารย์
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ขอประชาธิปัตย์นิดนึงแล้วกัน ดูเหมือนว่าประชาธิปัตย์นี่ไม่ว่าจะเป็นโพลไหนก็แล้วแต่ เงียบกริบเลยฮะอาจารย์จนถึงวันนี้
ก็ไปปัดนะครับก็มีปัญหาเรื่องของคนย้ายออกเนาะในขณะเดียวกันฐานที่มั่นที่ตัวเองควรจะต้องเป็นฐานที่มั่นที่ใหญ่ที่สามารถที่จะนำพาพรรคขึ้นมาได้เนี่ยกลับกำลังจะโดนบั่นเซาะโดยคนกันเองอดีตคนกันเอง
อืม
นะครับ
อืม อืมอืม
ที่ย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับรวมทั้งถึงรวมทั้ง
ครับ
พลังทรัพยากรทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทย นะครับทำให้ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเกิดการสั่นคลอนอย่างสูงในภาคใต้ก่อนหน้านี้นะครับตอนตอน
อืม
ผมทำโพลเรื่องภาคใต้โดยเฉพาะเลยคุณอ๊อฟน่าจะจำได้ที่พรรคประชาธิปัตย์มาที่หนึ่งผมเคยคำนวณว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้สสในใต้เนี่ยครั้งนี้เนี่ย
อืม ครับ
ที่มีห้าสิบแปดเก้าอี้เนี่ยจะได้ประมาณสามสิบแปดขึ้นไปถึงสามสิบแปดถึงสี่สิบต้นๆแต่ถ้ารวมไทยสร้างชาติมีพลเอกประยุทธ์เข้าไปอยู่อย่าง
อืม
เป็นทางการเมื่อไหร่
ครับ
แล้วลงเลือกตั้งเมื่อไหร่
อืม
ผมว่าน่าจะหล่นเหลือประมาณสามสิบ
โอ้โฮ อ้าว
จะหล่นลงมาประมาณแปด เจ็ดแปดเก้าอี้เลยครับ
ครับ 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 อ่ะ มาวิเคราะห์กันทางการเมืองนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาไปละกัน เพราะว่าเดี๋ยวผ่านพ้นสิ้นปีปีใหม่ไปเนี่ยนะ ใกล้กับการเลือกตั้งเข้ามา ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับ โพลที่ออกมาก็เปลี่ยนไปอีกนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้า
ก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆครับ
นะ ช่วงโอกาสหน้าปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ คงได้เชิญอาจารย์มาพูดคุยกันอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นสิ้นเดือนนี้คุณอ๊อฟครับสิ้นเดือนนี้วันที่ยี่สิบห้าเอ่อธันวาเนาะเรามีโพลสำคัญอันหนึ่งที่นักการเมืองทั้งหลายรอคอยกันอยู่ก็คือการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่
ครับ
สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
โอเคฮะ เดี๋ยวคงมีประเด็นได้มาคุยกันช่วงสิ้นปีหรือปีใหม่แน่นอนนะฮะอาจารย์วันนี้ขอบคุณ
ครับผมครับผมครับ
อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ